วันนี้ทำอะไรจ๊ะ
ปลาค้าวผัดฉ่า
อันนี้เตรียมปลาที่จะทอดเหรอ
อืม
อันนี้ปลาเอา
ชุบแป้ง
ปลาชุบแป้งเพื่อจะทอดนำไปทอดค่ะ นี่ค่ะ ปลาชุบแป้งเพื่อจะนำไปทอดค่ะพี่น้องจ๋าเพื่อจะทำเมนูอะไรนะ
ผัดฉ่า
เมนูผัดฉ่าค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บๆจ้ะ
ปลาค้าวผัดฉ่า
ค่ะเตรียมเพื่อจะนำทอดตั้งน้ำมันให้ร้อนอยู่ค่ะ ค่ะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็จะเอาปลานำไปทอด
ปลาชุบแป้งทอดเอาไปผัดฉ่า
เพื่อจะนำไปผัดฉ่า
ทอดซะก่อน
ทอดให้กรอบเหลืองเหรอ ทอดปลาให้กรอบเหลืองก่อนค่ะพี่น้องจ้าเพื่อจะนำไปผัดฉ่าแซ่บๆค่ะพี่น้อง ค่ะเครื่องผัดฉ่าเราเตรียมไว้หมดแล้วค่ะ
ตอนนี้กับปลาแล้วนะครับปลาเหลือง
นี่ค่ะ ปลากำลังเริ่มเหลืองค่ะ วันนี้ผัดฉ่าแซ่บๆเนาะอร่อยๆเนาะ ค่ะแล้วเราก็ทอด2กระทะค่ะ สักทอดเสร็จเราก็จะเตรียมเอาไปผัดค่ะ ผัดฉ่าค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ทอด2กระทะ ไปดูกันตอนผัดเลยค่ะ
พริกใส่กระทะ ผัดให้เข้ากัน
เอาพริกลงไปผัด พริกแกงเหรอเนี่ย
ใส่พริกแกงหน่อยนึงให้มีสีสันสวยๆ
ผสมกับพริกที่เราตำเหรอ
งั้นไม่สวย
ผัดพริกให้หอมค่ะ เอาพริกลงไปผัดกับน้ำมันให้หอมก่อนค่ะ ก็
เติมน้ำไปหน่อยนึง
เติมน้ำลงไปค่ะ ผัดพริกให้หอมแล้วก็เติมน้ำลงไปค่ะ กลิ่นหอมโอ้โหพริกถึงน่าดูเลยค่ะ หอมน้ำพริก
ใส่น้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บ
ค่ะพอผัดพริกให้หอมเสร็จก็เติมด้วยน้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ค่ะกลิ่นนี่โอ้โหสุดยอดเลยค่ะพี่น้องคะ แล้วค่ะตอนนี้ก็จะเตรียมปรุงเครื่องปรุงค่ะ
ใส่ ผงนัว รสดี ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย เราผัดให้เข้ากัน เราใส่ พริกไทยอ่อนกระชายใบมะกรูด
ใส่เครื่องสมุนไพรค่ะ
เครื่องผัดฉ่านั่นแหละ
ใส่เครื่องสมุนไพรผัดฉ่าค่ะก็มี กระชายพริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้าเนาะ ใบมะกรูดค่ะพวกนี้นะคะ
ถูกต้อง
มันจะทำให้หอมค่ะ เมนูนี้ต้องสามียายไหมทำ ยายไหมทำไม่เก่งค่ะเมนูนี้ ชิมสิ น้ำตาลได้ยัง
ได้นะ หวานไม่ได้ หวานไม่ได้
ได้แล้วเหรอ พอดีแล้วเหรอ
พอดีแล้ว
ก็ผัดเครื่องแกงให้ ได้ที่ก่อนเนาะ
ผัดให้หอม
ตอนนี้ก็ผัดให้เครื่องสมุนไพรหอมก่อนพี่น้องค่ะเดี๋ยวค่อย พอได้ที่แล้วค่อยใส่ปลาไปค่ะ ค่ะพอได้ที่แล้วก็ใส่ปลาไปใช่ไหม
ใส่ปลาลงไป แล้วคลุกให้เข้ากัน
ตอนนี้ก็ผัดปลาให้เข้ากับเครื่องสมุนไพรกันค่ะพี่น้องจ้า กลิ่นนี้หอมมากๆค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบโหระพา ให้หอม น่ารับประทาน
ปลาต้องทอดให้สุกก่อนนะคะเพื่อนๆจ้ะแล้วค่อยเอามาผัดค่ะ กลิ่นหอมมากๆค่ะ รอแป๊บหนึ่งเลยค่ะ รอให้เข้าที่เข้าทางก่อน
เสร็จแล้ว
ตอนนี้ก็ผัดเสร็จเรียบร้อยค่ะกลิ่นหอมมากๆค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวยายไหมจะตักให้ดูค่ะยายไหมจะมานั่งดู สีสันบอกเลยโอ้โหแซ่บมากๆค่ะพี่น้องจ๋าหอมหอมค่ะหอมเครื่องสมุนไพรค่ะพี่น้องจ๋านี่เสร็จแล้วเห็นไหมคะหน้าตาน่าทานมากๆเลยใช่ไหมคะพี่น้องจ๋า
เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไปทานกันค่ะเพื่อนๆ ผัดฉ่าปลาค้าวค่ะแซ่บๆค่ะ
ยิ่งเนื้อปลานี่ค่ะกรอบนอกนุ่มในบอกเลยว่าแซ่บขนาดเลยค่ะ ค่ะ ปลาค้าวนี่เป็นปลาที่อร่อยอีกเมนูหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะผัดฉ่าค่ะทอดปลาให้สุกก่อนค่ะแล้วก็เอามาผัด กับเครื่องสมุนไพรต่างๆค่ะพี่น้องจ๋าจัดไปค่ะเมนูนี้บอกเลยว่า แซ่บอีกเมนูหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋าเป็นเมนูที่โอ้โหหากินยากเหมือนกันค่ะเมนูนี้ค่ะ ใส่พวกเครื่องสมุนไพรเยอะๆแล้วก็ กระชายแล้วก็พริกไทยเม็ดนะคะพริกไทยอ่อนนะคะพี่น้องคะ บอกเลยว่าเป็นเมนูที่สุดแซ่บอีกเมนูหนึ่งเลยค่ะจัดไปค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บๆยายไหมทำไม้ดูสามียายไหมเป็นคนผัดเลยค่ะหอมกลุ่นทั่วบ้านเลยค่ะพี่น้องจ๋ากลิ่นโอ้โหในครัวนี่ หอม ไม่รู้จะบอกยังไงพอสัมผัสอยู่ตรงนี้หอมมากๆ ก็ปลาค้าวนี่ทำได้หลายเมนูค่ะพี่น้องค่ะไม่ว่าจะเป็นต้มยำต้มยำนี่โอ้โหเครื่องสมุนไพรแน่นๆนี่สดน้ำเข้าไปนี่สุดฟินเลยค่ะไปค่ะไปกินน้ำกันยายไหมค่ะยายไหมตักใส่ถ้วยค่ะขอบคุณทุกแรงใจค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆ